สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดครับก็ยังอยู่รอบตัวนะครับผม ก็ยังไม่ประมาทนะครับ ไม่อยากไปใจใจเอกับโควิดนะครับ ผมก็มาส่องพระอยู่ในห้องนะครับ สำหรับวันนี้ครับมีพระ องค์เด็ดๆมาให้ดูนะครับ มาให้ชมนะครับ ผม ส่วนจะเป็นรุ่นไหนนะครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ครับ ที่เห็นสามเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่หมุนทั้งนั้นเลยนะครับ ผม เป็นเหรียญที่ท่านหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ ก็สามเหรียญนี้ก็ ตกเป็นหลักแสนนะครับ ผม เจ้าของพระบูชามาเป็นหลักแสนนะครับ เดี๋ยวผมขอชม ครับผู้ชมมาชมเหรียญ รุ่นแรกของหลวงปู่นะครับเป็นเหรียญ ที่ออกจากวัด บ้านจานนะครับผม เป็นเหรียญมนต์พระกาฬนะครับ เป็นเหรียญ หนึ่งที่ประสบการณ์ของหลวงปู่นะครับผม เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับของหลวงปู่ เป็นรุ่นแรกนะครับ โดยประวัติในการสร้างครับ หลวงปู่ครับ มอบหมายให้ พระมหาปิ่นครับ ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดบ้านจานครับ เป็นผู้ดำเนิน เป็นผู้ดำเนินการสร้างนะครับ และหลวงปู่ก็ได้อธิษฐานจิตนะครับผมตลอดไตรมาสนะครับ แล้วก็มีพิธีปลุกเสกใหญ่อีกครั้งนะที่ วัดบ้านจานครับ เมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับผม เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนวะนะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างแค่ สองพัน เหรียญนะครับผม เป็นเหรียญนวะนะครับ รันนัมเบอร์ แปดสองหกนะครับ สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้ ข้างหลังนะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ จะเขียนไว้ว่ารุ่นแรกอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะวัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับจำนวนการสร้างครับ โดยประมาณครับ ก็มีเนื้อรองพิมพ์เนื้อฝาบาทครับ สองเหรียญ เนื้อฉนวนสี่เหรียญสี่เหรียญนะครับเนื้อทองคำยี่สิบเหรียญนะครับเนื้อเงิน หนึ่งพัน เหรียญ เนื้อนวะโลหะที่ผมถืออยู่นี่นะครับ สองพัน เหรียญนะครับ ก็มีเนื้อนวะโลหะที่ตอกสามโค้ดนะครับเก้าสิบสองเหรียญแล้วก็แล้วก็ เนื้อทองแดง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับผมทุกวันนี้ของเลียนแบบนะมีเยอะนะครับมีเยอะมากนะครับ ถ้าเช่าหาบูชาก็ต้องไปกับ เช่าหากับเซียนสายตรงครับที่เชื่อถือได้นะครับผมและที่ เขารับประกันนะครับ ครับสำหรับพุทธคุณครับเชื่อว่านะครับใครก็ตามที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญมนต์พระกาฬนะครับคือ พุทธคุณเด่นในทางกันภัยนะครับผมก็คือคล้ายๆว่าผู้ใดคิดร้ายนะครับก็จะแพ้ภัยเป็นเองแพ้ภัยไปเองนะครับผม เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่มีประสบการณ์นะครับของหลวงปู่หมุนนะครับ นะ สำหรับรุ่นนี้ครับ ที่อยู่ในมือผมอีกรุ่นหนึ่งเป็นเหรียญหลวงหลวงพ่อหมุนครับหมุนเงินหมุนทองครับผม รุ่นนี้ก็ ราคาก็แรงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีของที่ เลียนแบบเยอะเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ครับเป็น หมุนเงินหมุนทองประคำสิบเก้าเม็ดนะครับเป็นบล็อกทองคำครับผมเป็นเหรียญนิยมครับ ออกจากวัดบ้านจานนะปีสี่สองครับผม เป็นเหรียญรุ่นที่ ปลุกเสกนานที่สุดนะครับ ปลุกเสกพิธีเจริญลาภเสาห้ามหาเศรษฐีและรุ่นรวยทันใจนะครับ แล้วก็รวมทั้งพิธีปลุกเสกที่วัดป่าหนองหล่มนะทุกพิธีนะครับ นี่เป็นบล็อกทองคำประคำสิบเก้านะครับผม พอดีแสงไฟสะท้อนกับ นี่ครับกรอบพระนะครับ ทำให้มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อหมุนเหมือนกันครับแต่เป็น พิมพ์ประคำสิบแปดนะครับ สิบแปดเม็ดนะครับ เห็นมีรอยจานครับรอยจานน่าจะเป็นลูกศิษย์ท่านครับหลวง พ่อจ่อยนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หมุนนะครับผมจานนะครับ มะอาอุนะครับมะอาอุ ก็นิยมกันครับผม ก็ ราคาหลักหมื่นเหมือนกันครับ ส่วนส่วนของเลียนแบบก็มีเยอะนะครับผม ก็ต้องหาเช่าบูชากับ สายตรงที่เชื่อถือได้นะครับ สามเหรียญนี้ก็ เจ้าของก็บูชาเป็นประจำนะครับผม ขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณเจ้าของพระนะครับที่เอื้อเฟื้อ วัตถุมงคล ลงในช่อง YouTube นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ